ในกองทุนบ้าน เออเพื่อ
สบายดีพี่น้องสบายดี
เออใช้จ่ายให้แก่
เอฟซี ทุกท่านพี่น้อง
เออสร้างคนแน่เอาไป
พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องเอง
เอาลูกต้นหมูนี่นะพ่อ
เออ
เอาอย่างนี้จะบอกพ่อ นี่เอายางมาพี่นี่
พ่อแอ
นี่มาเอาเงินนำเพิ่นแน่เนาะ เออกรรมการเฮาน่ะนะละลายแน่เนาะคือว่า เออบางเทื่อเพิ่นก็ยากไปเออแม่จวน
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เออคือพันกีบเนาะเอาแม่ใหญ่ แม่วันนาเพิ่นแล้วระบบ เออ เออให้ตัวว่านี่เพิ่นลงมา เออตกแต่งเนาะเออทางแม่วันนาเออถือว่าเนาะเพิ่นกับอยู่ในสนามเมืองลาวต่างๆถือว่านำพา
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศตักบาตรยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเนาะเออสองสามเทื่อแล้วก็มีลุงเมรูดแน่จำแน่
บุญห่อข้าวสลากพี่น้องเอ้ย
เออจันสุดาแน่เนาะก็หลายๆแน่เพราะว่าผู้ข่าว่านี่ก็
บุญห่อข้าวสลากครั้งสุดท้ายของปีพี่น้อง
เออมาน้องหนึ่งกับที่ไปทางโรงเรียน
ปีหนึ่งม
เออหรือว่าไปทาสี
ี สองเทื่อพี่น้องเอ้ย
เออกำแพงโรงเรียนก็ว่าแม่หรือว่าบอนเฮ็ดป้ายของลูกหลานเราเนาะอีกตามคำเสนอของทางครูอาจารย์พี่น้องก็ถือว่าพวกเราก็ได้ เออพอสีเนาะถือว่าช่วยเหลือเออเพิ่นได้ประกอบส่วน เออเป็นสีผู้เป็นครั้ง เออคือ คือลงทุนเนาะเออทางคุณคุณสว่างเราก็ได้ประกอบส่วนทุกปีพวกเราก็ได้บูชา เอาที่ท่านกาไปจะประกอบส่วนเป็นตรงนี้ทุกอย่างจะเออมาที่ต่อน้ำตาเด้อพี่น้องเราเพื่อที่จะ เออให้แก่โรงเรียนมูลประสงค์ของเราให้ลูกหลานเนาะ เออทุกคิวนี่จะ ละลายพี่น้องทุกนึงนี่จะประมาณทุกสิบพันกีบจะมีอยู่ เออสิบสอง เออมีอยู่สิบสองแห่งเนาะ เออหรือว่า ญาติพี่น้องเราเนี่ยประกอบส่วนเออเป็นตรงคิวเพื่อให้ยอดใน เออกำแพงโรงเรียนมศเฮาหรือว่าทางโรงเรียนมูลประถมเนาะเพื่อให้มันจบมันงาม เออในมือ วันที่ สามที่สี่ที่ห้าเนาะของเรานี่จะทางพอเริ่มในและจะทางการสังคม
โอ้ย ฮะ เออ บ้านเฮาเนี่ยนี่แหละ สวยแต่ละเทื่อน่ะสวยบ้านเฮาน่ะ
มามาให้สามสิบ เราตัวยอด แสนหนึ่งอันนี้อันเราแตก บ่ สิบพันกีบเราแตกกัน
เออ
อีกสาม
แต่ต้นเอามาเลยเนาะ
สามสิบสามสิบ
โดยโดยโดยตอนเช้า
มาอีกสาม
บรรยากาศงานบุญห่อข้าวสลากใส่บาตรหยาดน้ำยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย คนกำลังหลั่งไหลลงมา หนุ่มสารคามก็ มาใส่บาตรทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อาจสิรู้เนาะหนุ่มสารคามคืออั่น น้องเขยอั่นเจลี่พี่น้อง เพิ่นน่ะอ่า หนุ่มสารคามน้องเขยเจรีผู้อันเป่าแคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป่าแคน ม่วนๆฟังว่าหาพี่น้องเอ้ย
ชอบไว้ไหม ตัวไปได้พ่อมันตัวบอกเลยเนาะ
เขาไปเอาไม้
โอ้แต่พ่อดึงไว้เนาะแล้วเอาไว้แล้วก็แต่ กูกันกักนี่กันนะ กักมาเตะไปกูตาย
เอาพี่น้องเด้อ ที่เดียวกันดูใจดีเนาะตาคือขาไฟกระบาดเนาะขาไฟกระบาดยิงเป็นสามสี่เจ็ดพี่น้องเอ้ย เออไปบัวรอดเนาะ เออ เออ เอาไปนะอีกที่พันสี่ เออไปในทางนี้กับที่พันสี่ตัวต้นอยู่ไหนเนาะ
ใช่ก็ได้แล้วนำยังมา น้ำโอ้ยมันสิแม่แนว โอ้ย
อ่าโตกำลัง กำลังเริ่มใส่บาตรนะพี่น้องเนาะบัดนี้ เพิ่นว่าใส่บาตรแล้วก็มา รับศีลรับพรเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศใส่บาตรยามเช้าๆพี่น้อง งานบุญห่อข้าวสลาก เคย เคยสารคามน้องน้องเคยเจรีก็มาพี่น้องเอ้ย หนุ่มสารคาม น้องเคยเจรีก็มาพี่น้องบุญปางนี่
เออทางนอกรับประกอบในสายบุญเนาะเออเพราะว่าสายก็เลย อ่านคือก็เอาไปเลยก่อนแล้วก็ไปก่อนเนาะ
แสบ
เออเอา สิงหาเออน้องสิงหาใจมาเออเป็นลูกชายของ น้องบุญ ลำเอาเนาะและน้องสู้เขาเลยเออถือว่าได้ตอนนั้นบุญกับกุศลมีปัจจัยเลย ร้อยบาทร้อยบาทเนาะเออเอาบุญกับน้องสู้เลยเออน้องสิงหาเออเจ้ายังน้อยก็รู้เลยศึกษาได้มาทำทาง เออเจ้าจะมาทำทางโดยทางในวันนี้เนาะเออในใจใจในในทางใจเรื่องน้องสิงหาเอาเออสิงหาเป็นเรื่องเรื่องแก่เนาะ เออเป็นเรื่องแก่เนาะเรื่องแก่ที่เราทำมาเนี่ยเนาะเออเรื่องเรื่องสิงหา เออ เออไม่น้อยบาทน้องสิงหา กาฟิวเลยพอบ่ได้ต่อให้บอกกาฟิวนี่ <laughs> เอาต่อมาเลยพอดีเลยสิหาต่อเลยเอาผู้ห้าสิบบาทนั่นอีก <laughs> เออพอจะได้โชคเงินแล้วบาทนี่ <laughs> เออน้องสิงหาขึ้นมาก่อนให้นี่เออร้อยบาทเลยเนาะกาฟิวเลย เออ
อยู่ซื่อๆอยู่
ฮัลโหล แล้วหนึ่งสอง ฮะพอย่อนี่ก็เป็นผู้เฒ่าน้ำเพิ่นบ่ เออใส่ก่อนเพิ่นว่า เออเอา แม่บุผาเอ้ยตูดๆขึ้นมาแน่เนาะเออย่านกับเจ้าเหยียบหลังกันเนาะเออมันยังไกลอยู่ <laughs> ตูดขึ้นมาแม่วันนาตูดขึ้นมาเออทางผู้เฒ่าเฮาสีตูดๆมาจังหน่อยก็ได้เนาะเออให้เกียรติผู้เฒ่าเพิ่นเด้อ เออมีอย่างพวกเฮากาเพิ่งบารมีเพราะว่าเพิ่นอาบน้ำร้อนก่อนเนาะเออสี่ทางออกบอกทางไปให้แก่พวกเขา เออจังใดกาถือว่าคือเพิ่นเว้าได้เนาะเออเห็นผู้เฒ่าย่างตามทาง เออเฮาขี่รถนี่บ่ควรไกลเพิ่นว่า เออเฮาต้องถามเนาะเออสิไปทางใดทางใดเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ขี่นำเฮานี่กาเออให้เพิ่นย่างนังเทื่อเพิ่นกาเออบ่เป็นหยังเนาะ เออเพราะว่าแม่ที่ย่างนี่อันนี้ถือว่าเออคำสอนเพิ่นเคยว่าในนั้นพี่น้องเนาะเออถือว่าเห็นคนไกลทาง เฮาบ่ต้องเออขี่รถไกลเพิ่นว่า เออให้เคารพแก่เออผู้เฒ่าเนาะบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะขี่นำเฮา อ่าเนาะก็ถือว่ามีต่อยอดต่ออย่างนำเออจะหน่อยจะได้เรียบเรียงเอ่อรายชื่อพี่น้องเนาะแต่ละครอบครัวเฮาเนาะก็ได้บริจาคทานเป็นปัจจุปัจจัย ถือว่ามื้อนี้ได้น้อมนำลงมาก็มีทานบัตรปัจจัยดอกไม้ธูปเทียน เอ่อเครื่องใช้ทานต่างๆเอ่อบางครอบครัวก็มีต้นกาลพึก เนาะเอ่อเพื่ออุทิศบุญกุศลถึงดวงวิญญาณ เอ่อของผู้ที่จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า
ฮะ อืม พ้อหน้าพ้อตาจักแม่นเว้าหยังกันพี่น้องเอ้ย แซวแซวอยู่พี่น้อง เพื่อเพิ่นสิได้พ้อกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้พ้อกันแล้วก็เว้ากันแซวแซวเด้อพี่น้อง ผู้ใส่บาตรก็ใส่เนาะ ผู้ลมกันก็ลมพี่น้อง แซวแซวพี่น้องเอ้ย งานบุญเทื่อนี้คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย คนบ่หลายงานบุญเทื่อนี้ อืม เอามา